ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โอซาก้าอควาเรียมนะครับเป็นแหล่งนัดพบของแฟนบอลชาวบุรีรัมย์ครับที่เดินทางมาจากประเทศไทยมารวมตัวกันที่นี่เพื่อจะชมเกมฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีกครับระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกับเซเรโซ โอซาก้าครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยว่าแฟนบอลนี้เขามา กันอย่างไรและมีความหวังแค่ไหนในการมาเชียร์ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สองคนเรามาจากหาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทำไมถึงมาเชียร์บุรีรัมย์ถึงประเทศญี่ปุ่น
ก็ ดีใจครับพอดีว่ามีพี่ๆที่ทำงานเป็นสตาฟของบุรีรัมย์อยู่แล้วก็เขาบอกว่าบุรีรัมย์จะมาเตะที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ดีใจแล้วก็อยากจะมาญี่ปุ่นด้วยครับแล้วก็ตั้งใจมาเชียร์บุรีรัมย์เก็บ3แต้มในบ้านของญี่ปุ่นนะครับผม
แล้วคุณผู้หญิงอะครับ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่ได้มาร่วมทีมเชียร์กับบุรีรัมย์ซึ่งจากหาดใหญ่แล้วมามันแบบว่าก็คืออยากมาเชียร์อยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสแต่พอดีอยากได้มาอยากเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ทริปนี้ก็มีการเชียร์บุรีรัมย์ก็รู้สึกดีใจค่ะอยากให้เก็บ3แต้มให้ได้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดกับของแฟนบอล ชาวไทยที่เดินทางมาเชียร์ทัพนักเตะบุรีรัมย์ถึงประเทศญี่ปุ่นครับและข้างหลังผมนี้คือร้านอาหารครับซึ่งแฟนบอลกำลังเข้าไปรับประทานอาหารก่อนที่เดินทางไปสนามแข่งขันครับพยุงศักดิ์การสมเกตรายงานจากกรุงโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ